โอ้โหตอนนี้น้ำมาเยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยน้ำแดงเลยท่านผู้ชมเนี่ย ไม้ของเรานะผมนี่ อย่างสวยนะผมตรงนี้มันเป็นโค้งนะมันโค้งเป็นวังเลยท่านผู้ชมเลยนี่ดูน้ำไหลนะ วันนี้ช่างมาตกปลากดผมเนี่ยฮะเหยื่อที่ช่างใช้ก็คือนี่เลยท่านผู้ชมเหยื่อตกปลากดช่างสายล่านะครับผมนี่ฮะแถมฟรีเหล็กเกี่ยวเหยื่อ1ชิ้นนะครับผมเนี่ยเหล็กเกี่ยวเหยื่อของเราเป็นแบบนี้กันไปเลยนะครับผมเนี่ยนี่เลยนี่เลยอ่ะพร้อมใช้งานผมเนี่ย แพ็กเกจของเราก็จะเป็นนี่ฮะถุง2ชั้นนะครับผมเนี่ยเป็นฝาบิดนะครับผมเนี่ยไม่ต้องสัมผัสเหยื่อผมไปเดี๋ยวช่างเกี่ยวให้ดูฮะสำหรับวิธีการใช้ผมนะดึงออกมาแบบนี้ท่านผู้ชมนะเปิดฝาเลยนะฮะในเราไม่ต้องสัมผัสเหยื่อกันนะครับผมเนี่ยทีนี้เหล็กเกี่ยวเหยื่อนะผมเนี่ยเราก็จะเอามาเกี่ยวที่ตัวเบ็ดนี่นะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะเกี่ยวตัวเบ็ดปุ๊บแล้วทีนี้เราก็บีบเหยื่อออกมาเลยนะฮะนี่ท่านผู้ชมนี่เนี่ยบีบมาอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนี่ฮะทีนี้เราก็จะหมุนใส่ไปอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ท่านผู้ชม สวยงามฮะนี่ฮะ หมายธรรมชาติถ้าเราไม่ได้อ่อยนะผมนะฮะใส่ไปเยอะๆหน่อยผมนะประมาณขนาดนี้ใช้ได้นะกำลังดีผมไปลงลุยกันเลยท่านผู้ชม นี่ ตรงนี้เลยฮะ เนี่ยตรงนี้มันเป็นต้นน้ำพอดีนะครับผมเนี่ยน้ำมันจะมาวนตรงนี้นะฮะ สวยอย่างเงี้ยผมบอกเลย แป๊บ เอาละ ผมบอกเลยมีตัวไม่นานนะครับผมเนี่ย มีตัวนี้แป๊บเดียวดึงเลยนะฮะ มาดูนะ เอาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วแต้มแรกมั้งมาแล้วโอ้โหท่านผู้ชมใสสวยใสสวยนี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงครับผมนี่ครับเอาละไซนี้มีไซมีไซท่านผู้ชมมาฮึบโอ้โห เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชมนี่ครับเอาละไอ้ท่านผู้ชมลงแป๊บเดียวท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหดูไซส์ท่านผู้ชมดูแขนผมนะท่านผู้ชมเนี่ยไซส์นี้น่าจะได้เกือบครึ่งโลอ่ะ4 ขีดท่านผมเนี่ย4 ขีด4 ขีดได้แน่นอนท่านผู้ชมอ่ะโอเคลงกันต่อครับผมไปท่านผู้ชมลงต่อนะโอ้โหสุดยอดท่านผู้ชม เข้าไวมากนะครับผมเนี่ยมา ลงต่อเลย แป๊บนาน ไป มีตัวไม่นานนะครับผมเนี่ยไซส์สวยๆนะครับผมน้ำแดงๆนี่นะมารอนะรอต่อ โดนไหมไม่อยู่ไม่ พลาดเอาไม่ ไปต่อท่านผู้ชมเนี่ย ไม่ พลาดท่า เอาใหม่ นี่ มา ลุ้นใหม่ท่านผู้ชม โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนอีกแล้วท่านผู้ชมมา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 ไงครับโอ้โหไซส์สวยอีกแล้วครับผมนี่ครับโอ้โห ไงครับผมโอ้โห แต้มสองสวยๆอีกแล้วนะท่านผู้ชมนี่ครับมาอย่างนี้แจ๋วท่านผู้ชมจัดไปครับผมนะไปลงต่อลงต่อ ไม่ทัน โคตรไวท่านผู้ชมนะลงนั่งยังไม่ถึงนาทีเลยท่านผู้ชมเอาไม่ ไปท่านผู้ชมเกี่ยวเรียบร้อยผมนะลองดูกันใหม่ท่านผู้ชม ไม่เมื่อกี้พลาดไปหน่อยท่านผู้ชมนะ เอาใหม่ เอาแล้วชมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้วชมนี่ครับ โอ้โห ไวจริงๆนะครับผมนี่ครับไปเลยท่านผู้ชมเหยื่อตกปลากดช่างสายล่านะครับผมนี่ครับโอ้โหบอกเลยมีตัวแป๊บเดียวเมื่อกี้วัดพลาดไปผมเนี่ยเอาโอเคเดี๋ยวผมขอนี่ฮะ ปลดก่อนแล้วเดี๋ยวเราลงกันใหม่ผม เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วผมนะเกี่ยวเยอะๆอย่างนี้เลยนะผมนะเพื่อให้กลิ่นมันฟุ้งผมน้ำมันค่อนข้างแรงนะไปลุยต่อเลยท่านผู้ชมดูสิมันจะไหวไหมท่านผู้ชมนะ รอท่านผู้ชมนี่รอ มีตัวไม่นานครับผมเนี่ย ไม่ทัน ไม่ โคตรไวท่านผู้ชมเนี่ยลงไม่นานนะครับผมเนี่ยประมาณนาทีครึ่งผมเนี่ยดึงวัดไม่ติดอีกท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมเกี่ยวขอเกี่ยวนะ ไปต่อท่านผู้ชมเนี่ย ไม่พลาดรุนแรงเลยท่านผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ท่านผู้ชมผ่านไป10 นาทีนะครับผมเนี่ยปลาแสดงว่าปลามันถอยนะผมอย่างนี้มันจะไม่มีปลาเข้าแล้วนะเราจะย้ายหมายไปข้างหลังนะดูนะเดี๋ยวเดินไปสักหน่อยนะครับผมไปลุยเลย ต้องมาถึงหมายแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฝนก็ทำท่าจะตกด้วยท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมนะจะตกได้นานแค่ไหนผมไปลุยเลยนะฮะช่างเตรียมเหยื่อเรียบร้อยแล้วผมไปลุยกันตรงนี้โอ้โหไม้ขนาดนี้นี่ ติดไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะ <laughs> มันจะมองแล้วจะพันยับเลยเนี่ยท่านผู้ชมเอาลองดู ฮึบ โหโคตรลึกท่านผู้ชมนะ เอาลองดูฮะ มีตัวไม่นานนะรู้เรื่องอย่างนี้ โอ้โห เข้าหมายได้แป๊บเดียวท่านผู้ชมนะฝนมาลั่นเลยท่านผู้ชมอยู่ไม่ได้ผมนะสรุปแล้ววันนี้ได้3ตัวผมนะอ่ะสำหรับเหยื่อตกปลากดช่างสายล่านะผมเนี่ยก็สามารถทักมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ